สวัสดีค่ะ แพทค่ะ และตอนนี้นะคะ แพทอยู่ที่โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่ต้องมาที่นี่ก็เพราะว่าเขามีโครงการดีๆ ที่วันนี้เนี่ยอยากจะเรียนรู้มากๆเลย รวมถึงโครงการดีๆ อีกมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมนายแพทย์ณัฐนนท์ พีรพานุรักษ์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับเรียกว่าคุณหมอก๊อฟก็ได้ครับผมเขตพื้นที่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่นะครับโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่นี่เป็นโรงพยาบาลขนาด 60 เตียงครับมีประชากรในความรับผิดชอบอยู่ที่ประมาณ 55,000 คนถึง 65,000 คนครับผมคนไข้ที่มารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกวันหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 350 ถึง 400 ครับต่อวันนะครับบางวันก็อาจจะถึง 500 ครับ มีหมอที่ดูแล คนไข้อยู่ อัตราส่วนก็จะประมาณ1ต่อหมื่นครับมีหมออยู่ 6 คน 7 คน โดยวัฒนธรรมแล้วก็พื้นถิ่นของชาวอีสานเนี่ยเขาจะมีประเพณีการทานดิบกันมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังตกทอดกันมาครับทำให้มีการติดพยาธิใบไม้ตับจนกระทั่งเกิดมะเร็งในท่อน้ำดีครับสุดท้ายพอเนื้อตับถูกทำลายสร้างใหม่แล้วก็โดนสารก่อมะเร็งเขาก็จะกลายเป็นมะเร็งตับมะเร็งท่อน้ำดีครับผม ลักษณะการอยู่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำ อาชีพเกษตรกรรมครับแล้วก็จะเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังเป็นหลักพอเป็นโรคเรื้อรังเบาหวานความดันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจบด้วยการเป็นไตวายแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรก็คือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ตามวัฒนธรรมของชาวอีสานเนี่ยเขาจะมีการกินปลาดิบกินปลาร้าทำให้เกิดติดพยาธิใบไม้ตับรับสารไนโตรซามีนจนสุดท้ายก็จะกลายเป็นโรคมะเร็งตับมะเร็งท่อน้ำดีครับ
มะเร็งอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุไหนที่คุณหมอเจอบ่อยที่สุด
ส่วนใหญ่ตั้งแต่อายุ 45 ปีขึ้นไปก็จะเริ่มพบได้แล้วครับผมส่วนอายุก็คือที่เป็นความเสี่ยงก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนก็คือมากกว่า 45 ปีครับแต่เฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 ปีถึง 65 ปีนะครับของที่นี่ที่จะเจอบ่อยตามข้อมูลนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลักษณะเดียวกันของทั้งภาคอีสานเลยครับผมก็จะมีการรณรงค์เพื่ออุลตราซาวด์คัดกรองมะเร็งตับ เราก็จะมีการคัดกรองโดยพี่น้องอสมของเรานะครับ นำรายชื่อมาแล้วก็นัดเข้ามาอุลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลครับเพื่อหาว่าใครมีมะเร็งตับระยะที่ 1 จะได้ส่งไปรักษาครับ
ทีนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือว่าตอนนี้โรงพยาบาลเนี่ยแบกรับเรื่องของค่าไฟอยู่ประมาณ 200,000 ถึง 250,000 ต่อเดือนเลย
ครับผม
ยังมีภาระอื่นๆอีกไหมคะที่เราจะต้องแบกรับไว้
ในส่วนภาระอื่นๆก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องเมื่อกี้ครับผมในอำเภอเราก็จะมีคนพิการอยู่จำนวนหนึ่งรวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายก็คือกลุ่มที่คัดกรองมาแล้ว มันเป็นช่วงท้ายๆของเขาแล้วหรือเขาไม่ได้รับการตรวจคัดกรองมาก่อนแล้วก็ป่วยเป็นมะเร็งครับ ส่วนหนึ่งเขาไม่สามารถรับการสิ้นสุดการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลได้ต้องกลับไปพักที่บ้านครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้อุปกรณ์บางส่วนที่ขาดเนี่ยเขาก็จะมาหยิบยืมจากโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นหัวจ่ายออกซิเจนถังออกซิเจนรถเข็น หรือพวกเตียงลมเพื่อป้องกันแผลกดทับครับใช่ครับตอนนี้หลังจากเข้าร่วมโครงการเนี่ยค่าไฟก็ลดลงมาเหลือประมาณ
แผลกดทับ
150,000 ถึง 200,000 ครับ
เยอะนะคะลดลงมาเยอะเหมือนกัน ทีนี้ถ้าอยากจะให้ลงเยอะกว่านี้เนี่ย คุณหมอคิดว่ามันมีแนวทางไหนที่สามารถจะทำให้ค่าไฟมันต่ำลงมากว่านี้ได้อีกไหมคะ
ก็คงจะเป็นตัวโครงการโรงพยาบาลไฟจากฟ้าครับผมที่จะทำการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้โรงพยาบาลทุกจังหวัดในประเทศไทยจังหวัดละ1โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ได้เข้าร่วมโครงการ Clean Energy for Life ครับซึ่งจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับโรงพยาบาลทั้ง 77 จังหวัดนะครับจังหวัดละ1โรงพยาบาลโดยตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยจะช่วยลดค่าใช้จ่ายสำหรับค่าไฟของโรงพยาบาลได้ประมาณเดือนละประมาณ 50,000 บาทครับ
อือหือ
ซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็จะสามารถวนกลับไปซื้อพวกอุปกรณ์เครื่องข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้สำหรับดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายได้ครับ
คุณหมอขาอีกหนึ่งข้อสงสัยเลยนะคะคือแพทแค่คิดว่าถ้าเราเนี่ยนะเรี่ยรายหรือว่าระดมทุนในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์เนี่ยมันจะไม่เร็วกว่าการที่เราไประดมทุนเพื่อที่จะติดแผงโซลาร์เซลล์เหรอคะคุณหมอ
ประเด็นนี้เราก็มองในเรื่องของความยั่งยืนครับผมเนื่องจากโครงการ Clean Energy for Life นะครับจะทำการติดโซลาร์เซลล์ให้กับทางโรงพยาบาลครับซึ่งถ้าคิดเป็นเลขกลมๆโดยแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอายุการใช้งาน 25 ปีนะครับแล้วก็สามารถลดค่าไฟได้ซึ่งในระยะเวลา 25 ปีเนี่ย แต่ละช่วงของกระบวนการสาธารณสุขเราเนี่ยบางช่วงมันจะมีการขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมือนกันครับผมคิดว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่าในแต่ละช่วงของเวลาครับ
ความยั่งยืนที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาลเท่านั้นแต่ยังส่งผลถึงบุคลากรที่อยู่ในโรงพยาบาลและพี่ๆน้องๆชุมชนต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นโรงพยาบาลต้นแบบในการประหยัดพลังงานครับเจ้าหน้าที่ก็จะได้เรียนรู้จากเราว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องเลือกอย่างนี้นะแอร์ต้องเป็นอินเวอร์เตอร์หลอดไฟต้องเป็น LED ช่วงเวลาไหนที่ควรเปิดไฟ ช่วงเวลาไหนที่ควรปิดไฟ สุดท้ายพฤติกรรมที่เป็นพฤติกรรมเชิงบวกเหล่านี้ก็จะกลับไปที่บ้านเขาครับ แล้วรายจ่ายในครอบครัวเขาก็จะสามารถลดลงได้ด้วยครับ
สุดท้ายค่ะคุณหมออยากจะให้คุณหมอก๊อฟเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมโครงการดีๆแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าสนใจก็สามารถบริจาคได้ที่บัญชีมูลนิธิแพทย์ชนบทเพื่อไฟจากฟ้าครับผม ธนาคารกรุงไทยสาขากระทรวงสาธารณสุขครับ ตามเลขบัญชีข้างล่างเลยครับผม
นี่เลยง่ายๆเลยนะคะถ้าใครอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะมาอยู่ในโครงการดีๆแบบนี้ก็สามารถสมทบทุนได้ที่บัญชีนี้ได้เลย
ครับผม
สามารถร่วมสมทบทุนได้นะคะอย่างที่คุณหมอบอกเลยค่ะกับชื่อบัญชีนะคะมูลนิธิแพทย์ชนบทเพื่อไฟจากฟ้าค่ะแต่ถ้าใครนะคะไม่มีทุนทรัพย์ไม่เป็นไรเลยค่ะขอแค่แชร์วิดีโอนี้ออกไปนะคะให้มากที่สุดนะคะเจอใครนะคะก็ฝากแชร์ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมสมทบทุนในครั้งนี้แล้วค่ะอย่าลืมนะคะแชร์แล้วติดแฮชแท็กด้วยค่ะ Power of We Thailand ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะแพทย์ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกกพ.ค่ะหรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะที่จัดกิจกรรมแล้วก็โครงการดีๆแบบนี้เพื่อคนไทยทั้งประเทศค่ะ